นี่คือบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่ไม่ได้มีแค่หมูกระทะ ที่นี่เรามีทั้งหมูกระทะและชาบูที่สามารถทานได้ในโต๊ะเดียวกัน จริงใจหมูกระทะของเราออกแบบโต๊ะมาเพื่อลูกค้าทุกคนที่เลือกไม่ได้ว่าวันนี้จะกินหมูกระทะหรือชาบูดี มาที่นี่ไม่ต้องเลือก แล้วที่นี่มีอะไรให้ทานบ้าง นี่เลย จริงใจหมูกระทะของเรามีมากกว่า100 เมนู ไม่ว่าจะเป็นสายหมูคอหมูพรีเมียม 3 ชั้นสไลด์ หมูสันนอก หรือจะเป็นสายเนื้อ เนื้อเสือร้องไห้ออส เนื้อริบอาย เนื้อใบพาย ลิ้นวัว ที่สำคัญเรามีนี่เลย กุ้งก้ามกราม และกุ้งดองซีอิ๊ว ผักเราก็มีเยอะมาก ลูกค้าเลือกได้เลย ไม่อั้น ของทานเล่นเราก็มีเยอะเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดซอสเผ็ดเกาหลี ไก่ทอดซอสกระเทียม เฟรนช์ฟราย dip ชีส นักเก็ตไก่ ข้าวเกรียบกุ้ง เจอของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวาน จริงใจขอเสิร์ฟ เค้กกล้วยหอมราดซอสจริงใจ ขนมปังโทสต์ชาไทย พุดดิ้งนมสด และไอศครีมนมสด ต่อด้วยโซนน้ำ น้ำของเราก็มีให้เลือกถึง 12 รสชาติ แต่เมนูของเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ยังมีอีกเพียบเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านหมูกระทะที่สามารถกินชาบูได้นิดหน่อย อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาลองที่ร้านจริงใจหมูกระทะ ร้านที่พร้อมเสิร์ฟความจริงใจให้กับลูกค้าทุกคน แล้วมาเจอกันที่จริงใจหมูกระทะลาดพร้าววังหิน 44 แล้วมาทานกันเยอะๆนะ